อยู่หอพักติดเน็ตบ้านไม่ได้ซื้อเราเตอร์ใส่ซิมมาปล่อยเน็ตหรือว่าใช้มือถือปล่อย hotspot ดีราคาถูกแพงเนี่ยแตกต่างกันไหมคลิปนี้มีคำตอบครับคอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับผมบอลคอมคร้าบนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับสักประมาณ1ปีก่อนนะเราเคยทดสอบเราเตอร์ 5G ไปแล้วนะครับที่สามารถใส่ซิมได้นะซึ่งราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทบวกๆบางรุ่นเนี่ยก็เป็นหมื่นเลยก็มีนะหลายคนก็ถามมาว่าแล้วมีพวกเราเตอร์ราคาถูกๆแนะนำไหมนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเตอร์ราคาถูกๆแบบพันต้นๆ 2,000 นิดๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นเราเตอร์ที่รองรับใส่ซิมแบบเฉพาะ 4G เท่านั้นไม่สามารถรับสัญญาณ 5G ได้นะครับซึ่งในคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับก็คือระหว่างตัวเราเตอร์ 4G ตัวนี้กับมือถือตัวนี้นะครับ realme Note 60 แล้วก็ S24 Ultra นี้เนี่ยในเรื่องของการกระจายสัญญาณปล่อยสัญญาณ Hotspot เนี่ยมันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับผมทีนี้เรามาดูตัวสเปคตัวเครื่องของเราเตอร์ 4G ตัวนี้กันก่อนนะครับตัวเราเตอร์ใส่ซิมตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นของ tp-link นะครับตัว Archer MR400 นะครับสำหรับสเปคของเขานะครับจะอยู่ในระดับกลางๆนะเป็น AC 1200 นะครับรองรับคลื่น 4G แบบ Cat 4 ความเร็วสูงสุดที่รับได้นะครับจะอยู่ที่ 150/50 เมกะบิต per sec สามารถปล่อยสัญญาณได้ทั้งคลื่น 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ด้านหลังจะมีพอร์ต LAN 4 ช่องนะครับความเร็วเนี่ยเป็น 10/100 เมกะบิต per sec แล้วก็ช่องทางขวาสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นช่อง WAN ด้วยนะครับก็คือสามารถเอาตัวเราเตอร์ใส่ซิมนี้เนี่ยสามารถเอามาทำเป็นเราเตอร์ Wi-Fi บ้านได้ด้วยนะครับแต่ความเร็วของเขาเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับได้แค่100 เมกะบิต per sec นะเพราะว่าตัวช่อง LAN สเปคของเขามันได้แค่100 เมกะบิต per sec นั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะซึ่งซิมของเขาเนี่ยจะบอกว่าต้องใช้ซิมแบบเก่านะครับเป็นซิมไมโครนะเนี่ยขนาดมันจะใหญ่กว่าตัวนาโนปกตินิดนึงนะครับขนาดนาโนของมือถือทุกวันนี้เนี่ยมันจะแค่นี้นะครับเนี่ยเทียบให้ดูนะต้องไปหาตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับซึ่งเวลาตอนเราซื้อซิมเนี่ยเขาจะมีตัวอะแดปเตอร์แบบนี้มาให้อยู่แล้วนะ โดยที่ตัวเราเตอร์นี่เองนะครับหน้าสเปคของเขาเนี่ยก็คือรองรับทั้งซิม AIS dtac True ที่เป็นแบบ 4G นะส่วนตัวคลื่น 3G เนี่ยจะรองรับของ TOT ด้วย ยังไงก่อนที่จะซื้อเราเตอร์ตัวนี้มาใช้เนี่ยอย่าลืมตรวจสอบซิมที่เราใช้งานด้วยนะสำหรับซิมที่เราใช้ทดสอบในคลิปนี้นะครับอันนี้คือจะใช้ตัวซิมของ AIS นะ 5G Max Speed Unlimited เดือนละ 1,199 บาทนะก็คือความเร็วสูงสุดไม่จำกัด Data เพื่อจะได้วัดประสิทธิภาพสูงสุดของทั้ง 3 อุปกรณ์นี้มาดูกันว่าถ้าเราใช้ซิมตัวนี้ใส่กับตัวเราเตอร์ 4G มือถือราคาถูกกับมือถือราคาแพงเนี่ยในเรื่องของการรับสัญญาณความเร็วแล้วก็การปล่อย hotspot นี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมมาดูกันครับ สำหรับการใช้งานตัว tp-link MR400 นี่นะครับคือเราสามารถใส่ซิมแล้วก็เปิดเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับโดยตัวชื่อสัญญาณของเขาที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็นชื่อที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะแล้วก็ password อะไรเนี่ยมีบอกให้หมดเลยนะครับแล้วก็เราสามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้เนี่ยโดยการไปโหลดแอปตัว tp-link Tether จากตัว App Store แล้วก็ Play Store ตั้งค่าได้เลยนะทดสอบความเร็วนะครับต่อสัญญาณ 2.4 GHz เข้าโน้ตบุ๊กนี้เนี่ยความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับจะอยู่ที่ 15.92 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 20.18 เมกะบิต per sec ต่อคลื่น 5 GHz ได้ความเร็วอยู่ที่ 16.91 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 19.89 เมกะบิต per sec ก็คือพอๆกันเลยแทบไม่ได้แตกต่างกันนะทีนี้ลองต่อสายแลนนะครับจากตัวเราเตอร์เข้าโน้ตบุ๊กกันดูบ้างนะความเร็วที่ได้นะครับดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ที่ 16.48 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 35.11 เมกะบิต per sec นะจะเห็นได้ว่าถ้าเราต่อสายแลนจากตัวเราเตอร์มาโน้ตบุ๊กนี้เนี่ยค่าอัปโหลดจะได้มากกว่าต่อผ่าน Wi-Fi นะทีนี้มาดูผลทดสอบบนมือถือ realme Note 60 กันบ้างนะครับต่อด้วยคลื่น 2.4 GHz เข้ากับโน้ตบุ๊กนะความเร็วในการดาวน์โหลดนะครับจะได้อยู่ที่ 19.81 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 8.19 เมกะบิต per sec ต่อคลื่น 5G เข้าโน้ตบุ๊กนะครับดาวน์โหลดอยู่ที่ 20.63 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 9.18 เมกะบิต per sec ก็คือพอๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ 2.4 หรือว่า 5 GHz นะแล้วก็ลองต่อสาย USB นะครับจากมือถือเข้าโน้ตบุ๊กนี้เนี่ยความเร็วในการดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 17.54 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 27.16 เมกะบิต per sec นะครับอันนี้ผลทดสอบก็คือจะคล้ายๆกับตัวเราเตอร์เลยนะครับก็คือถ้าต่อผ่านสายเนี่ยค่าอัปโหลดเนี่ยจะได้มากกว่าบนคลื่น Hotspot Wi-Fi นะส่วนถ้าทดสอบบนตัวเครื่องเองนะครับไม่ได้ต่อเข้าโน้ตบุ๊กนะความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 23.1 เมกะบิต per sec และก็อัปโหลดอยู่ที่ 25.0 เมกะบิต per sec นะก็คือเร็วกว่าต่อผ่านเข้าโน้ตบุ๊กนิดนึงถัดมาเป็นผลทดสอบบนตัวเครื่อง Galaxy S24 Ultra กันบ้างนะลองต่อคลื่น 2.4 GHz เข้ากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับความเร็วที่ได้เนี่ยดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 33.42 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 44.42 เมกะบิต per sec ลองต่อคลื่น 5 GHz เข้าโน้ตบุ๊กดูบ้างนะครับความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 154.96 เมกะบิต per sec อัปโหลดเนี่ยก็อยู่ที่ 78.61 เมกะบิต per sec นะโอ้โหนี่เพิ่มมาเยอะมากนะครับแล้วก็ลองต่อ USB เข้าตัวโน้ตบุ๊กกันบ้างนะความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ที่ 142.22 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 72.36 เมกะบิต per sec เรียกว่าต่อผ่านสาย USB หรือว่าต่อบนคลื่น 5 GHz เนี่ยความเร็วไม่ได้แตกต่างกันเลยนะแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเรามาทดสอบความเร็วบนตัวเครื่อง S24 Ultra ดูบ้างนะครับแบบที่ไม่ได้ต่อผ่านโน้ตบุ๊กนะความเร็วที่ได้นะครับถ้าต่อบนคลื่น 5G เนี่ยดาวน์โหลดจะอยู่ที่ 175 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 47.7 เมกะบิต per sec แล้วก็ถ้าต่อผ่านคลื่น 4G นะครับลองดูนะก็คือค่าดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่ 85.7 เมกะบิต per sec อัปโหลดอยู่ที่ 42.8 เมกะบิต per sec ด้วยกัน ยังไงยังไงต่อคลื่น 5G เนี่ยก็เร็วกว่า 4G อยู่แล้วนะครับ โดยในการทดสอบ Speed Test นะครับแต่ละครั้งเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันนะ อันนี้คือจะเป็นค่าเฉลี่ยจากที่ทดสอบมาหลาย ๆ ครั้งด้วยกัน มาดูการทดสอบการใช้งานทั่วไปนะครับ ลองไปดู YouTube คลิป 4K นะ ทั้งตัวบนเราเตอร์ มือถือ realme Note 60 แล้วก็ S24 Ultra เนี่ยสามารถดูวิดีโอ 4K บน YouTube เนี่ยได้ลื่น ๆ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เพียงแต่ว่าบน S24 Ultra เองเนี่ย เวลากดกรอหรือว่ากดจ้ำไปยังซีนต่างๆเนี่ยจะทำได้เร็วกว่านะครับผม ใน Netflix เองก็เช่นกันนะครับ ทั้ง 3 อุปกรณ์เนี่ยสามารถดูได้ลื่นๆ ไม่มีสะดุดเลยนะ แค่ต่อผ่าน S24 Ultra เนี่ยอาจจะโหลดเร็วกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็มาดูผลทดสอบในการเล่นเกมกันบ้างนะครับ อันนี้ให้ดูค่า ping นะ ลองทดสอบเล่นเกม Counter Strike 2 นะครับ ค่า ping เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 30-70 millisecond นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ไม่ได้มีอาการกระตุก lag แต่อย่างใดนะ ส่วนในเรื่องของการกระจายสัญญาณนะทั้ง 3 ตัวเนี่ยทำได้ไกลพอๆกันเลยนะครับ ทั้งคลื่น 5 GHz แล้วก็ 2 GHz โดยคลื่น 5 GHz เองนี้เนี่ยก็คือได้ประมาณสัก 5 เมตรนะครับ พอเดินผ่านกำแพงไปเนี่ยก็คือหายไปเลยนะ ในขณะที่คลื่น 2 GHz เนี่ยเดินผ่านกำแพงไปแล้วเดินขึ้นบันไดไปชั้น 2 เนี่ยทั้ง 3 อุปกรณ์เนี่ยก็มองเห็นคลื่น 2.4 GHz เหมือนกันนะ จากจุดนี้บนชั้น 2 เนี่ยคือห่างจากจุดปล่อยสัญญาณเนี่ยประมาณ 10 กว่าเมตร สรุปนะครับผมจากผลทดสอบทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นตารางให้ดูนะจะเห็นได้ว่าตัวมือถือ Galaxy S24 Ultra เครื่องนี้เนี่ยความเร็วในการปล่อยสัญญาณ Hotspot นะครับทั้งคลื่น 2.4 GHz 5 GHz แล้วก็เสียบผ่านสาย USB เนี่ยคือทำได้เร็วที่สุดเลยเมื่อเทียบกันใน 3 เครื่องนี้นะแน่นอนว่าตัวมือถือเครื่องนี้ราคามันแพงที่สุดนะ 40,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าอุปกรณ์ราคาไม่กี่พันบาทนั่นเองนะซึ่งถ้าจะเทียบจริงๆเนี่ยต้องไปเทียบกับพวกเราเตอร์ 5G อะไรทำนองนั้นมากกว่า ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าเราไปดู YouTube ดู Netflix กับไปเล่นเกมเนี่ย อุปกรณ์ทั้ง 3 ตัวเนี่ยคือสามารถใช้งานได้แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ดู YouTube ได้ลื่นๆ เล่นเกม ping ก็พอๆกัน ซึ่งถ้าเราอยู่ในระยะสัญญาณที่อุปกรณ์ 3 ตัวนี้ครอบคลุมเนี่ยคือใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าใช้เอาไปดาวน์โหลดงานหรือว่าอัปโหลดงานเนี่ยผ่านตัวมือถือ S24 Ultra เนี่ยก็คือทำได้ดีที่สุดนะครับ ก็ตาม Speed Test นั่นแหละนะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยู่หอพักนะครับก็คือใช้เราเตอร์ใส่ซิมได้แบบนี้เนี่ยคือจะดีที่สุดนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้พวกมือถือแบบนี้มาปล่อย hotspot นะบอกเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะร้อนมากๆนะครับแล้วก็แบตเสื่อมไวอีกทั้งความเร็วเนี่ยอาจจะตกด้วย ถ้าใช้มือถือแบบเครื่องเก่าๆหรือว่าที่แบบจอแตกไม่ได้ใช้งานแล้วมาปล่อย hotspot เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าใช้แบบมือถือเครื่องหลักเนี่ยมาปล่อย hotspot บ่อยๆนี่คือไม่แนะนำเลยนะครับซึ่งถ้าเราอยากใช้ตัวเครื่องหลักมาปล่อย hotspot นานๆบ่อยๆจริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้เสียบผ่านสาย USB เพื่อปล่อยเน็ตจะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆใช้เราเตอร์ 4G แบบนี้มาใช้งานนะครับซิมที่ใช้เนี่ยควรใช้เป็นพวกซิมเทพที่แบบความเร็ว 10-15 เมก Unlimited อะไรแบบนั้นเนี่ยคือจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าต่อให้ใช้พวกซิม 5G หรือว่า 4G ที่วิ่ง Max Speed เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับมันก็ตันที่ความเร็วตัวรับสัญญาณของตัวเราเตอร์ตัวนั้นอยู่ดีนะเพราะว่าจากที่ทดสอบมาเนี่ยใส่ซิม 5G Max Speed เอามาวิ่งจริงๆเนี่ยได้แค่ประมาณ 20-40 เมกเท่านั้นนะครับค่าดาวน์โหลดเนี่ยตอนที่ทดสอบเนี่ยคือแทบจะไม่เคยเกิน 30 เมกเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบในคลิปนี้นะซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม